สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูสาวน้อยแอลี่วัย11 เดือนแล้วค่ะทุกคน หนูโตเป็นสาวแล้วค่ะ วันนี้ใส่ชุด ดอกลายดอกไม้สีส้ม น่ารักมากเลยค่ะทุกคน กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นะทุกคน ยังใช้ไม่เป็นนะ แต่เห็นโทรศัพท์แล้วก็อยากเล่นอยากดูคลิปค่ะทุกคนชอบตอนนี้น้องชอบดูการ์ตูนนะทุกคน ถ้าเห็นโทรศัพท์ก็จะ ร้องไห้นะอยากดูการ์ตูนค่ะทุกคน กำลังน่ารักน่าเอ็นดูเลย กำลังดื้อค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังยืนไม่ถนัดเท่าไหร่นะทุกคน จะไปไหนก็คลานกระดึบกระดึบไปค่ะทุกคน กัดกระปุกไปแล้วหนึ่งค่ะ กัดไม่ได้แล้วก็ทิ้งค่ะ ยังฟันเพิ่งออก สี่ซี่นะทุกคน คุณย่าบอกว่าตอนนี้ฟันออกสี่ซี่แล้วค่ะ ก็หนูยังเล็กอยู่ หนูยังไม่โตเลยค่ะ ยังไม่ถึงขวบเลยค่ะ เดือนหน้าน้องก็อายุ1 ขวบแล้วค่ะทุกคน กำลังดื้อเลยค่ะตอนนี้ ไม่ชอบอยู่กับที่แล้วนะคะ ไปที่ไหนก็จะ ไปทุกที่ที่ไปได้ค่ะทุกคน ไปจับนู่นจับนี่ค่ะ หนูกำลังอยู่ในวัยซุกซนค่ะตอนนี้ เล่นคนเดียวก็สนุกได้ค่ะ สาวน้อยของเรานะคะ ชอบเพื่อนเยอะค่ะ ไม่ชอบอยู่คนเดียวค่ะเหงา เป็นคนสนุกสนานนะเนาะ ชอบให้เพื่อนมาเล่นด้วยค่ะทุกคน หน้าตาน่าเอ็นดูมาก วันนี้แต่งตัวน่ารักมากค่ะทุกคน เนี่ยควงขวดน้ำขวดนมตัวเองไปแล้วหนึ่ง อยากเล่นนะคะทุกคน ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ ค่ะ เล่นแล้วก็กินน้ำค่ะ ขวดน้ำของเขานั่นแหละค่ะ คนดื้อก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคน ตามภาษาเด็กน้อยค่ะ น่าเอ็นดูมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีเพื่อน